สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้ ลาวมาครับแต่ว่าน้อยก็มาอยู่ครับมาหน่อยครับ เมื่อวานให้หากับแปด ตัวเดียวแปดแปดหลุดบ่เข้าจักตัวเลยครับ มาเข้า ตัวเจาะครับห้าหก น้อยปกติครับ ครับ ถือว่าบ่เข้าหลายครับแต่ว่าเข้าตัวเจาะก็ได้เยอะครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้ให้เด่น เลขชุดเลขวินกับสามห้าเจ็ดแปดศูนย์ครับ วิ่งรูดเจ็ดแปดครับ ตัวเดียวแปดครับ ตัวเดียวแปด ระวังเบิ้ลครับเจ็ดเจ็ดแปดแปดครับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดเด้อครับ บ่เบิ้ลมาหลายมือแล้วครับ สองตัวเจาะครับ แนวทางสองตัวเจาะก็มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดสาม แปดสี่แปดห้าครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวก็มีสามห้าเจ็ด สามห้าแปด ห้าเจ็ดแปด ห้าแปดศูนย์ แปดสามเจ็ดครับ ตัวรองตัวกันครับห้าครับ นี่ห้าสองห้าหกครับ ครับ ห้าสองห้าหกเด้อครับ มือมือนี้รู้สึกว่ามัก เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับ แปดสามแปดห้า เจ็ดแปดกับแปดห้าเด้อครับเน้นๆครับเน้นๆ มักอยู่ครับมื้อนี้มั่นใจอยู่ครับ คิดว่ามาแน่ๆครับ ครับก็ มีเข้ามีหลุดเนาะครับว่ามาแน่ๆก็บ่มาก็มีเด้อครับแต่ว่า หวยฮานอยมาแล้วก็มาได้อีกเด้อครับ จะคิดว่าสิบ่มา ครับเบิ่งแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ